สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ มาค่ะ อัปเดตให้ดู ก่อนเที่ยงนิดๆ ดูสิ ฝนจะตกไหม ก่อนเที่ยงก่อนเที่ยง ปลูกเผือก ทำไมครับ ฮะทำไม โอ้รอดตายแล้ว รอดตายแล้วไม่ตายแล้ว ไม่สบาย ไม่สบายจนผอมหมดเลย ไปอยู่ร่มไปลูกไป ไป เดินตามยายทำไมไป เดินตามยายทำไมยายจะมาดูฝน ผอมหมดเลย ไปหาอยู่ร่มไปแล้ว ร่มเลยร่มอยู่ตรงไหน ตกแล้วอัปเดตให้ดูค่ะ ได้เวลาแล้ว นั่นเห็นนะ ไม่มาไม่มาดำไม่มา โอ้น้ำเกือบเต็มแล้ว ใส่แล้วนี่ว่า มันจะตกแล้วนะมาฟังกันเนาะ ดำไม่ต้องมา มาทำไม โอ้ ไม่ได้เอาฟักมาให้มันขึ้นเนาะ โอ้น้ำใสดีอ่ะ ยังไม่เต็มเลย น้ำยังไม่ใสเลย ไหนบวบไม่เห็นมีลูกเลยบวบอ่ะ ตามปะปะปะร้อนลูกปะปะปะ วิ่ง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 แล้ว วิ่งวิ่งโอ้ยร้อน ตกแล้วฝั่งโน้นท่าตะเกียบ ท่าตะเกียบฝนตกแล้ว น้ำใส น้ำใสหรืออ้าวขยะตก ไปเลยหนูไปเลยมันร้อน ไปไป จะมาตามทำไม มันร้อน โอ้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  โอ้โอ้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เนี่ยเดินอยู่โสมไทยสักหน่อยสิ มันอยู่ตรงไหน เออ นำจะเดินตามมาทำไม โอ้ อันนี้ขึ้นจนเต็มหมดเลย ไม่ต้องมาดำ ไม่เห็นมีเลย
เด้อยาย
เออนะถ้าโสมไทยเดินมือโสมไทยแบบนะ
ฮะ
เดินมือโสมไทยแบบนะ
ชมไทยยังนะ
อาโสมไทยหน่อย
นู้นระ ดับโดง
ฮะ
ระดับโดง ខ្ញុំបោចូលអាដើមធំខ្ញុំដេញណោះ
อืม
បោចូលប៉ុណ្ណឹង
โอ้
นู่នរបងមុខផ្ទះផងយាថតច្រើនឡើងពេញ
นี่นะ
តែខ្ញុំបោចូលហាំម៉ត់ហើយ
มือรถตามนี่รถตามเหรอ นี่รถตามเหรอ
អេ
มันลิกเอง
តិចដល់យាយឈួរហើយ
โอ้เมาแล้ว
លេងខ្លាំងតិចដល់
เต้นเมน มันเต้นเมนรามชีดบัดเลย
ឃើញអុយគេឈីតមិនអុយតាងគេយាយថាគេនឹងឈីតអុយខាងគេសង
อ๋อชีด
ខាងរែកតិនបានតាងគេទៅលេងមិនម៉ូ
อ๋อเจ้า ยับเตอ
គេយ៉ាប់នេះមានសតាងប្រាំ
เนยเตอ
ធ្វើខ្លួនយ៉ាងទៅអ្នកមានចាគេភេកសតហាំងងើប មានរត់ចតទៅណាមកខ្ញុំមកកប់
ต้องเพลงติดเฮ้ย
ទៅណានៅរដែល
ฮะ
ខ្ញុំមកកប់ខ្ញុំឃើញធំ
เออនៅក្រោមលុបណោះ ឯនោះកទឹកលិច
ទុកមួយស្ដាយទៅដកអាធំនោះទៅកប់ឃើញតែបីប្រុស
នឹងកើតដី
ណែ
មកកប់ឡងពីរបស់វាកើតថាយ៉ាងណានោះ
កើតចុះទុកមែនចុះ
ទុកតែមួយក៏ផហើយនោះបោចអានោះចែងដល់ធំជាងនេះបន្តិចសិន
ចាំវាអានោះសិនស្ដាយ
ឲ្យតែវាធំជាងនេះបន្តិចសិនបោចឲ្យវាយត់តែបើធំជាងនេះនឹងស្វិតដែរ នេះអាដាមហើយណា
នោះហើយវាមានបីតើស្នេះវាងើបខ្ញុំក៏ទុកពីខ្ញុំដាំលហុងយ៉ាណាដាំកើតយ៉ាណាលហុង
เป็นแต่ปรโย ดำเป็นแต่บอยมองเงือบบอยมองเงือบ
ก็โนตุหนุ่มเคยเลยวิเมนบูนนะยมก็เลยบอยมาดัดแรใบก็เลยโผล่สดายละหงนกเตี้ยหน่อย บานบูนเดิมดอกหมูลังตีชีวิตเอาไป
เดี๋ยวนะตุตรา
นู้วีเดิมอนุเมียนมุยពីដើម ខ្ញុំថានង ទុពីញឹកគ្នាណាពេកណា
อ๋อ ตุอาเจ็บปะเตี้ย เวียก
ក៏គឺទល់គ្នាដេកអនុចុះនិយាយថាគាត់ថេវលើបូនខ្ញុំក៏លដកមកនេះ3អូតបើតែកន្ធិកន្ធុដើមតាត់បូត
มันกอบเนาะได้เตร
ក៏ព្លីឯងព្លីឯងនងយួរមានដីព្លីឯងមិនយួរមានដីធ្វើមិនត្រូវទុកមែនចេះ
เออ เออ
យ៉ាងខនយាយហៀងក៏ប្រាប់ឲ្យប្រាប់ម្ចាស់ទីផងក៏មិនប្រាប់
เนาะ
ตอนอยู่ខនយាយហៀងตอน មកថានងយួរនេះគេទៅជប់ទៅមិនឃើញប្រាប់រហូតមិន
เออ อืม
ไม่เห็นเฮียงบอกเลยទៅជប់គេយ៉ាងនេះថាគេប្រាប់គេបើប្រាប់ឲ្យទៅជប់គឺនឹងភ្លេច
เออจะเกิดดันเลยอบตเนาะ เมื่อก่อนยายนี่ละ เวนโนจะดอกแต่ตลอดเอาเลยเด้
ต้องเอาให้เนาะ
นี่เนาะ
เตือนเดนกี่เนาะเดนกี่เดือนเนี่ยนะ
เออ เธอรู้เนาะ หมดตึบมาอีกแล้ว เฮ้ย
อาเขตเจียเจียเอาเมลอลอน เฮียงโอยเจออังเตยโอยก้อยเตย
เออ នោះភ្លេងទុយនោះហើយនោះនោះទៅរកតាក់នោះថាតគៀបទេត្រោះខ្មៅខ្មៅត្រោះតែថាតគៀប
នោះហើយ
เพิ่งយើងជិះរត់ទៅចេះទៅណាជិះរត់ទៅចេះទៅថាតគៀបនេះណាអាងឬណៃថាតគៀបភ្លេងទុ
ไปเรียนได้เนาะ
เดี๋ยวเมียนหนูเมียนเขื่อน
ពីបៀត ដើមឈើ
เพลงอยู่ก็ร้อยหนูตายเพลง
ដើមឈើច្រើនថៃនោះเนาะ ពួកឯងមានតែដើមយ៉ាងតែទូច
เดี๋ยวเมียนดบเยี่ยงกู แต่เมียนดบเมียนให้แต่อยู่คามเคยไปเรียงไว้โอ้ยจ้ะ
อยู่ขาดูตึกรอนะ ตูดหลัง งึดโอ้ยเต้งึดเคลียดไป งึดอันนี้ เรียนคลาไปเด้อ
เนี่ยพงปฏิวัตินี่อะไรเนี่ยตนำใบเวือดเลย
พวกยายรวยวะ
แต่ยายรวยมันเตือนเต้ายายรวยเคยไอ้นันทาออยโยเนี่ย แฝงตู่สลอก็ทำเตือนบันเทอ
อยู่แฟน
เนี่ยมันนั่งว่า ฟักนะฟักอะ
อืม
គេដាំក្រោយផ្ទះគេឲ្យឡើងห้องน้ำนะ
อ๋อ
គេដាំលក់នោះគេកើតមេខានោះ
គីមាន
ហ៎
គីមាន
អារ៉ា
អីนั้น
បេះអស់ហើយវា
ជួយ
ផាក់បេះទៅលក់ម្ដងឃើញមកផ្លែពីរផ្លែវាក៏បេះទៅបានវាលក់ ធ្វើការមិនបេះធ្វើលក់ចេះអុយ
អូ បេះលក់គាត់ក៏លក់ឲ្យគាត់ផ្លែเลย
ចាបេះទៅនោះលើយទៅបានវាធ្វើការ มืดจัง
ទីហរបានទីហរក៏ចុះឈឺពោះ
ตกลงห้องน้ำมันเตือนรู้จริงเนี่ย
ណាទៅរួយនេះទៅមិនធ្វើណា
ฮะปกติเธอแตร่เต้
ใช่ហើយនេះគ្រូនេះห้องน้ำត្រេ
อ่า
វាមានរបស់សពយ៉ាងហើយតែវាមានវេលាធ្វើ
โอ้ธรรมดา
គេនឹងមិន ធ្វើគ្នាក៏មិនបានការដែរនោះគេ
อืม
ចង់រត់រួយសិនអាណាហៅបានមកផាក់ធ្វើផ្ទះធ្វើអុយរួយធ្វើធ្វើ
នៅប្រហែលឆ្នាំទៀត
អាណានៅប្រហែលខែ8វ៉ាអាណា។